กองทัพอากาศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการปฏิวัติด้านอากาศยานรบ ด้วยโครงการเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด RTAF-6 ที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี 2026 โครงการนี้ถูกจับตามองจากทั้งภูมิภาคและนานาชาติ เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย ประกาศพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบ โดยมีจุดมุ่งหมายไม่เพียงแค่เสริมสร้างศักยภาพทางการป้องกันประเทศ แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ที่ต้องการลดการพึ่งพาต่างชาติ และสร้างความมั่นคงในระยะยาวเครื่องบิน RTAF-6 ได้รับการออกแบบ บโดยอิงแนวคิดเครื่องบินรบยุคที่ 5 และพัฒนาไปสู่ยุคที่ 6 โดยจะมีคุณสมบัติด้านการล่องหนทางเรดาร์หรือ Stealth ที่เหนือกว่าเครื่องบินขับไล่ที่ไทย มีอยู่ในปัจจุบันทั้ง F-16 JAS 39 Gripen และ F-5 นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้แบบเรียลไทม์กับกองกำลังภาคพื้น และหน่วยรบอื่น ๆ ผ่านเครือข่ายดิจิทัลขั้นสูง ช่วยเพิ่มศักยภาพในการรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ที่ประเทศชั้นนำทางทหารใช้กันหนึ่งในจุดแข็งของ RTAF-6 คือการนำปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เข้ามามีบทบาทในระบบการบิน ทั้งการวิเคราะห์เป้าหมายการช่วยตัดสินใจในสนามรบ และระบบควบคุมการบินขั้นสูง ที่ช่วยให้นักบินลดภาระการทำงาน สามารถโฟกัสกับการรบได้เต็มที่นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่ทันสมัย สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์หรือการสื่อสารของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพอาวุธที่ติดตั้งใน RTAF-6 มีทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น และอาวุธปล่อยนำวิถีที่สามารถโจมตีได้แม่นยำสูงในระยะไกลเครื่องบินรุ่นนี้ยังออกแบบ ให้สามารถรองรับอาวุธที่ผลิตขึ้นเองในประเทศ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธของไทยให้เติบโตไปอีกขั้น การมีศักยภาพในการผลิตและบำรุงรักษาเองในประเทศถือเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้โครงการนี้คุ้มค่าและยั่งยืน ด้านยุทธศาสตร์ RTAF-6 จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการสร้างสมดุลทางอากาศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศกำลังพัฒนาและจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เช่นกัน ดังนั้นการที่ไทยมีขีดความสามารถเทียบเท่า และพัฒนาได้เองในประเทศจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และความมั่นคงต่อการปกป้องอธิปไตยรวมถึงสร้างบทบาทให้ไทยเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีความมั่นคงระดับภูมิภาคนอกจากมิติด้านการทหารแล้ว โครงการนี้ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีของประเทศ การถ่ายทอดความรู้การฝึกอบรมบุคลากร และการสร้างระบบนิเวศด้านวิศวกรรมการบิน จะช่วยยกระดับศักยภาพบุคลากรไทย และเปิดประตูสู่การวิจัยพัฒนาในอนาคต ทั้งยังช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ และลดการนำเข้าเทคโนโลยีที่มีต้นทุนสูง หาก RTAF-6 สำเร็จตามเป้าหมายในปี 2026 นี้จะไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบใหม่ของกองทัพอากาศไทย เท่านั้นแต่จะเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมความร่วมมือในชาติ และความมุ่งมั่นที่จะสร้างความมั่นคงให้กับประเทศด้วยกำลังของตนเอง ซึ่งจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของไทยในเวทีการป้องกันประเทศ